สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๋มก็จะมาทำยำขนมเส้นเนาะค่ะเนาะหรือว่าขนมจีน ก็จะมี มะนาว หอมแดง ถั่วฝักยาว ผักชีไว้เดือย ใบสะระแหน่ นี้เราไม่ต้องซื้อค่ะพี่ๆแต่ผักชีไว้เดือยเราซื้อมาเนาะอุปกรณ์ของเรา แล้วก็มีเม็ดกระถินนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปลา มันไม่มีปลาทูแล้วก็เอาซื้อปลาทอดมาแล้วเนาะแล้วติ๋มก็จะแกะใส่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะมีพริก มี ข้าวคั่วเนาะ มีน้ำปลาร้ามีน้ำปลา แล้วก็จะใส่เห็ดด้วยในขนมจีนของเรา ลวกอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วจะมีเครื่อง ผักกินกับด้วยนะนี่นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ผงชูรสค่ะติ๋มจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลปี๊บแล้วนี่แหละ ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่ๆ เพื่อความอร่อยอ่ะเรายังไม่ใส่ ไอ้เยอะเนาะกลัวเค็มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะบีบมะนาวลงไป อ่ะเดี๋ยวติ๋มก็จะคนเนาะใส่ขนมจีนเข้าไปแล้ว คนเข้าไปค่ะ และพระเอกของเราก็คือ เม็ดกระถินแก่เนาะค่ะเนาะใส่ลงไป อันนี้ปลานะคะบางคนก็จะใส่ เป็นปลาทูเนาะแต่ติ๋มซื้อปลาทอดมามันเป็นปลา เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกปลาสร้อยเนาะภาษาเหนือภาษาอีสานแต่มีไข่ด้วยค่ะ ก็เลยเอาที่เรามีเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเพราะว่าเรากินไม่หมดตอนเที่ยงนะคะเนาะ เราก็มาทำเป็นอีกเมนูหนึ่ง มาใส่กระยำขนมเส้นเนาะแล้วติ๋มก็จะใส่ผักลงไป ผักที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป โอเคพอ ไม่ร่วงอ่ะ แล้วก็คนต่อเนาะค่ะเนาะ หกดีจังเลย นะคะติ๋มก็จะใส่ทุกอย่างลงไปหมด ลงไปในถ้วยนี้นะคะ นะคะ หน้าตา ยำขนมเส้น ใส่ปลาทอด เพราะว่าไม่ได้ดังไฟเนาะเรามีปลาทอดอยู่แล้วเนาะบางคนก็จะ ปลาทูก็จะย่างไฟเนาะค่ะเนาะ นะคะหน้าตา ขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ ใช้มือเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตชิม มากินขนมเส้นกันเนาะค่ะเนาะ ยำขนมจีน ใส่เห็ดหูหนู ใส่ เห็ดเข็มทองค่ะพี่ๆ เครื่องเราก็ทำให้ดูแล้วเนาะค่ะเนาะ มากินด้วยกันค่ะพี่ๆค่ะ สวยกันสวยกัน ทำให้ดูแล้วเนาะค่ะเนาะมากินด้วยกันกับพี่ๆ ก็จะมีเม็ดกระถิน มีถั่วฝักยาวซอยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาค่ะกินด้วยกันพี่ๆ น้ำปลาร้าอร่อยอร่อย ทำให้ดูแล้วก็กินให้ดูนะคะนะ ยังเหลือนะคะพี่ๆ เป็นคนเดียวเนาะ ไข่ปลา แช่น้ำเกลือ อร่อยค่ะพี่ๆ มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว เม็ดกระถิน ลองทำดูนะคะพี่ๆอร่อย ฝีมือเราเองเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านก็ หาเรื่องกินค่ะพี่ๆ เพราะว่า ได้ชะอมมามันเยอะเนาะใน กว่ามันหลายวันเนาะค่ะเนาะในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะตู้เย็นมันเย็นเกิน แล้วใบสะแหน่ดูดิสวยมากฝนตกใส่แล้วเนาะค่ะเนาะ มีผักชีใบเลื่อย เนี่ยค่ะผักของเรา มีมะเขือเปราะ ใบสะระแหน่ นะคะ กินด้วยกันค่ะพี่ๆอร่อย หาเรื่องกิน บางคนก็จะเอา ปลาทูเนาะค่ะเนาะ ปลาทูไปปิ้งนะคะพี่ๆมันก็จะหอมหอมของปิ้งปลาเนาะ อันนี้ติ๋ม ซื้อปลา ที่ทอดแล้วอะค่ะ20 บาทได้ประมาณ6 ตัว ตอนเที่ยงก็กินกับแกงอะไร ซื้อกับข้าวถุงมาค่ะตอนเที่ยงเนาะ ไปเห็นปลาหน้าอร่อยปลาอร่อยค่ะเจ้านี้ทอดอร่อย ทอดเห็นทอดร้อนๆอ่ะ ไอร้อนๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกแม่ขายยังไงเขาบอก กอง20 บาท ได้6 ตัวบอกว่าน้องเอา1 อันเขาก็ให้มา6 ตัว ตอนเที่ยงกินไม่หมดแต่แกงอะไรนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่มาทำมากิน มาทำฝีมือตัวเอง แล้วก็กินให้พี่ๆดูอันนี้เป็นไข่ปลาอีกแล้วนะคะพี่ๆ เอาเดี๋ยวเลือกกัน อร่อยมาก เป็นของหนู ข้าวอม ไข่ปลาเน้นๆ ปลาตะเพียนก็ไม่ใช่ค่ะเป็นภาษาเหนือก็เรียกปลาสร้อยเนาะ ตัวเล็กๆอะยาวๆอะค่ะ อร่อย ปลูกเองกินเองเว้ย ชิมไปเรื่อย ครับผม โอเคเนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็อิ่มแล้วค่ะพี่ๆ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ให้ติ๋มด้วยนะคะ แล้วก็คนใหม่ๆก็เข้ามากดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ